สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่อง บีที.Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเนาะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่านะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น หุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP เนาะครับพี่น้องเนาะ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับพี่น้อง แต่ต้องเล่นอย่างมีสติ คำเตือนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ FC ทางช่องที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เด้อครับพี่น้องครับ เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆ เลขเด็ดๆ หวยดังๆ จากทางช่อง บีที.Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเนาะครับเนาะ มาเบิ่งกันครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้อง วันที่ 17 เดือน 5 พ.ศ. 2567 นะครับพี่น้องเด้อ สำหรับหุ้นนอยรวม เฮาก็มาตามกันต่อนะครับ สำหรับวันที่ 17 เดือน 5 นะครับพี่น้อง ก่อนที่สิไปวางแนวทางวันที่ 17 เดือน 5 นะครับ เฮาก็มาสรุปผลหุ้นนอยรวมวันที่ 16 เดือน 5 พ.ศ. 2567 นะครับพี่น้องครับ เป็นจังใดกันแน่เนาะครับพี่น้อง หลังจากที่รัฐบาลประกาศผลนะครับ รัฐบาลประกาศผลออกมาแล้วเป็นจังใดกันแน่เนาะพี่น้องเนาะ โชคดีกันแน่บ่เนาะครับพี่น้อง สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งหุ้นนอยรวมก่อนนะครับ ก่อนที่สิไปสรุปรัฐบาลไทยนะครับพี่น้องเนาะ เซียนขอนแก่นก็สิขอสรุปหุ้นนอยรวมก่อนนะครับพี่น้อง สำหรับเด่นวิ่งรูดนะครับพี่น้อง วันที่ 16 เดือน 5 พ.ศ. 2567 หุ้นนอยรวมก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อ วิ่งรูด 1 นะครับ กับวิ่งรูด 0 นะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็เน้นให้ไปที่วิ่งรูด 1 นะครับพี่น้อง ไผบ่ชอบวิ่งรูดก็ไปวิ่งรูด 0 ได้เด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น จับคู่ชุดเด่น 10 1 ชุดนะครับ เบิ้ล 11 แล้วก็ 00 เด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ สำหรับ FC ที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้คือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับหุ้นนอยรวม เด่นวิ่งรูด 1 จับคู่ไปที่ 13 14 15 16 แล้วก็ 17 นะครับพี่น้องครับ สำหรับวิ่งรูด 0 ก็จับคู่ไปที่ 03 04 05 06 แล้วก็ 07 นะครับพี่น้องครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดเด้อ เซียนขอนแก่นก็เน้นให้ไปที่วิ่งรูด 1 นะครับพี่น้อง มาเบิ่งครับพี่น้อง วิ่งรูด 1 จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 13 14 16 แล้วก็ 17 นะครับพี่น้องเด้อ 17 ส่วนวิ่งรูด 0 นะครับพี่น้อง วิ่งรูด 0 นะครับ จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ 03 04 06 แล้วก็ 07 นะครับพี่น้อง ตรงกลางก็ 15 05 กันทุนนะครับพี่น้องเด้อ สำหรับเลขกำลังวันนะครับ 4789 นะครับ สามารถนำมาวิ่นกันได้นะครับ จับวิ่นกันได้ที่ 47 48 49 78 79 แล้วก็ 89 นะครับพี่น้อง สำหรับวิ่งรูด 1 กับวิ่งรูด 0 ประจำวันที่ 16 เดือน 5 นะครับ นำมาจับคู่กับเลขกำลังวันนะครับ จับวิ่งรูด 1 จับคู่ได้ไปที่จับคู่กับเลขกำลังวันด้วยครับพี่น้องเด้อ จับคู่ได้ที่ 14 17 18 แล้วก็ 19 นะครับพี่น้องเด้อ สำหรับวิ่งรูด 0 จับคู่ก็กับเลขกำลังวันนะครับพี่น้องเด้อ ก็ 04 07 08 09 นะครับพี่น้องครับ ส่วนตัวกันครับ ส่วนตัวกันเด้อครับพี่น้องเด้อ 18 แล้วก็ 19 ส่วน 10 ส่วน 14 กับ 17 เซียนขอนแก่นจับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนวิ่งรูด 0 นะครับ จับคู่ไปที่ 04 07 08 แล้วก็ 09 นะครับ ส่วนจับคู่ให้ก็คือ 04 07 เด้อครับพี่น้องเด้อ ส่วนตัวกันก็คือ 08 และก็ 09 นะครับพี่น้องครับ เฮาก็มาสรุปผลไปนำกันครับ ลาวสตาร์เวลา 15 นาฬิกา พี่น้องครับ เซียนขอนแก่นหาสรุปผลออกของลาวสตาร์เซียนขอนแก่นบ่รู้นะครับพี่น้อง หาบ่พ้อเลยครับพี่น้องครับ มื้อนี้ ถ้า FC คงสิรู้เรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าประกาศผลปุ๊บ ถ้าไผตามนะครับ ตามแนวทางของเซียนขอนแก่น ถ้าถูกก็คงสิได้รับการขึ้นเงินเรียบร้อยนะครับน้องเนาะ แต่ว่าถ้าบ่ถูกก็คือเขาเจ้าก็สิเก็บของเฮาไปแล้วครับพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันต่อครับ เพราะว่าลาวสตาร์เซียนขอนแก่นบ่รู้ผลอีหลีเนาะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่รู้ผลอีหลี เฮาก็มาเบิ่งกันต่อครับ นอยรอบเฉพาะกิจนะครับพี่น้อง บน 937 ล่าง 24 นะครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับพี่น้อง หลุดนะครับพี่น้องเด้อ หลุดครับผม สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นเฉพาะกิจหลุดนะครับ มาเบิ่งครับ นอยรอบพิเศษบน 646 ล่าง 82 นะครับพี่น้อง หลุดนะครับพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นมื้อนี้ หลุดครับพี่น้อง ต้องขอโทษพ่อๆ แม่ๆ FC ทางช่องด้วยครับพี่น้องครับ เฮาก็มาตามกันต่อสำหรับนอยรอบปกติบน 034 ล่าง 90 นะครับพี่น้องครับ กะ บนเขาวิ่ง 0 นะครับ จอเน้นๆไปที่ 03 นะครับพี่น้อง แต่ไปอยู่ข้างหน้าก็ถือว่าบ่เข้านะครับ ก็ถือว่าเข้าเฉพาะวิ่งนะครับพี่น้องเนาะ ส่วนล่างนะครับพี่น้อง 90 นะครับ ก็มาที่เลขกำลังวัน เลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 16 เดือน 5 พ.ศ. 2567 เด่นวิ่งรูด 1 กับวิ่งรูด 0 นะครับ ก็เข้าไปที่วิ่ง 0 นะครับพี่น้อง จับคู่กับเลขกำลังวันก็จะได้ที่ 0990 นะครับพี่น้องเด้อ กะไผตามเซียนขอนแก่นฮานอยรอบปกติก็ดีใจนำเด้อครับ FC เด้อ ดีใจนำ FC ทั้งช่องนะครับ สำหรับ VIP นะครับพี่น้องครับ บน 184 ล่าง 32 ครับ 32 นะครับเนาะ ล่าง 32 กะแนวทางของเซียนขอนแก่นมื้อนี้นะครับ เลขประจำวันที่ 16 นะครับ ก็คือเด่นวิ่งรูด 1 กับ 0 บน 1 กับ 0 นะครับพี่น้อง กะเข้าไปที่วิ่งรูด 1 นะครับ เข้าไปที่วิ่งรูด 1 จับคู่ไปที่ 18 นะครับพี่น้องเด้อ ตัวกันเลขกำลังวันนะครับพี่น้อง เลขกำลังวันกับเลขเด่นวิ่งรูดนะครับ จับคู่กันไปที่ 18 กับ 19 ตัวกันนะครับ กับมา 18 แต่ว่าไปอยู่ข้างหน้า ก็ถือว่าบ่เข้าเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเข้าเฉพาะวิ่งนะครับ แต่ไปเลขกำลังวันวิ่งกันที่ 4884 นะครับพี่น้อง กะไผตามเซียนขอนแก่นกะดีใจได้เฮนำเด้อครับพี่น้องเด้อ ดีใจ FC นำ FC ทางช่องนะครับพี่น้องครับ ถ้าไผบ่ตามก็ถือว่าบ่เข้าก็บ่เป็นหยังเนาะครับพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นน่ะเซียนขอนแก่นก็ขอโทษขออภัยพ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆ FC ทางช่องเนาะครับ มื้อนี้หลุดเนาะครับพี่น้อง ส่วนหลายเนาะครับพี่น้องเนาะ แต่ก็เซียนขอนแก่นก็บอกพ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆ FC ทางช่องนะครับ ตลอดนะครับว่าเป็นแค่แนวทางนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็พิจารณานะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุนเนาะครับพี่น้องเนาะ มื้อใดปังก็ปัง มื้อใดหลุดก็หลุดเนาะครับพี่น้อง หลุดอีหลีมื้อนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ สำหรับ FC ทางช่องนะครับพี่น้อง ก็ต้องขอโทษพ่อๆแม่ๆเด้อ พ่อๆแม่ๆ FC ทางช่องครับ เฮาก็มาตามกันต่อนะครับ วันที่ 17 เดือน 5 พ.ศ. 2567 นะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับผม สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ เซียนขอนแก่นก็เน้นให้ไปที่วิ่งรูด 1 คือเก่าเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับพี่น้องได้ตัวเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อ ได้เลขเด่นวิ่งรูดตัวเดิม เด่นวิ่งรูด 1 กับวิ่งรูด 0 นะครับพี่น้อง ไผว่าชอบวิ่งรูด 1 กับไปวิ่งรูด 0 แต่เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 1 นะครับพี่น้อง สำหรับ FC ที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้คือเก่าเนาะครับพี่น้องเนาะ สำหรับสายวิ่งสายรูดเซียนขอนแก่นก็เน้นให้ไปที่วิ่งรูด 1 นะครับ จับคู่ชุดเด่นก็ 101 ชุด เบิ้ล 11 00 นะครับพี่น้องครับ ก็เตรียมแคปหน้าจอเด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับเดี๋ยวเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง สิ วงกลมให้พี่น้องก่อนแล้วก็สิขึ้นหน้าจอให้คือเก่าเด้อ FC ทางช่องค่ะ เตรียมแคปหน้าจอนะครับเนาะ สำหรับวิ่งรูด 1 จับคู่นะครับพี่น้องไปที่ 13 14 15 16 แล้วก็ 17 นะครับพี่น้องเนาะ ส่วนวิ่งรูด 0 จับคู่ไปที่ 03 04 05 06 แล้วก็ 07 นะครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูด 1 นะครับพี่น้อง เจาะเน้นๆ ไปที่ เดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิวงกลมให้แล้วก็สิขึ้นหน้าจอให้พ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ FC ทางช่องรอนะครับพี่น้อง แคปหน้าจอกันเนาะครับพี่น้องเนาะ วิ่งรูด 1 จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 13 14 16 แล้วก็ 17 นะครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูด 0 นะครับ เจาะเน้นๆ ไปที่ 03 04 06 แล้วก็ 07 นะครับ เซียนขอนแก่นก็เน้นให้สี่คู่หน้า เน้นให้สี่คู่หน้า เน้นๆ แล้วก็สี่คู่ท้าย เน้นๆ เด้อครับพี่น้องเด้อ ส่วนตรงกลางเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับ กันทุนนะครับพี่น้องเด้อ กันทุนนะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งนะครับ เลขกำลังวันก็คือ 2369 นะครับพี่น้อง 2369 สามารถจับมาวิ่นกันได้ที่ 23 26 29 36 39 แล้วก็ 69 นะครับพี่น้อง สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 17 ก็คือเด่นวิ่งรูด 1 กับวิ่งรูด 0 สามารถนำมาจับคู่ได้ที่นะครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูด 1 นะครับ จับคู่ไปที่ 12 13 16 แล้วก็ 19 นะครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูด 0 นะครับ จับคู่ไปที่ 02 03 06 แล้วก็ 09 นะครับ ส่วนตัวกันนะครับพี่น้อง วิ่งรูด 1 ตัวกันก็คือ 12 19 นะครับพี่น้องเด้อ ส่วนวิ่งรูด 0 ก็ตัวกันก็คือ 02 แล้วก็ 09 นะครับ ส่วน 03 06 จับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อย 13 16 จับให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องเนาะ เซียนขอนแก่นขึ้นหน้าจอให้พ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ FC ทั้งช่องแคปหน้าจอได้ครับพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูด 1 กับ 0 นะครับ จับคู่ชุดเด่น 101 ชุดเบิ้ลก็คือ 1100 นะครับ ส่วนวิ่งรูด 1 เจาะเน้นๆ ไปที่ 13 นะครับพี่น้อง เจาะเน้นๆ ไปที่ 13 14 16 17 นะครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูด 0 เจาะเน้นๆ ไปที่ 03 04 06 แล้วก็ 07 ตรงกลางนะครับพี่น้อง 15 05 กันทุนนะครับพี่น้อง สำหรับเลขเด่นกำลังวัน 23 เลขกำลังวันนะครับ 2369 จับคู่วินกันได้ที่ 23 26 29 36 39 แล้วก็ 69 นะครับพี่น้องเด้อ ส่วนเด่นวิ่งรูด 1 กับ 0 สามารถนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ เด่นวิ่งรูด 1 จับคู่ไปที่ 12 13 16 19 นะครับพี่น้อง จับส่วนวิ่งรูด0จับคู่ไปที่ 02 03 06 09 ตัวกันก็คือวิ่งรูด 1 ตัวกันก็คือ 12 กับ 19 ส่วนวิ่งรูด 0 ตัวกันก็คือ 1 02 กับ 09 นะครับพี่น้องเด้อส่วน 1316 เซียนขอนแก่นก็จับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ 0306 เซียนขอนแก่นก็จับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องสำหรับ FC ทางช่องนะครับอยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง FC เก่า FC ใหม่ค่ะให้กำลังใจได้คือกันเนาะครับพี่น้องเนาะพิมพ์เข้าไปในช่อง YouTube เข้าไปในช่อง YouTube กับพิมพ์บอยไม้สระอีทอทหารสระอีใส่จุดนะครับพี่น้อง ใส่จุดแล้วก็จิ้มเข้าไปด้วยครับพี่น้องเด้อรูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินนะครับพี่น้องสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับพี่น้องค่ะจิ้มเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องมันก็สิเด้งขึ้นมาให้พ่อพ่อแม่แม่พี่น้อง FC ทางช่อง กดติดตามเอาไว้เด้อครับ เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่องนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับแคปหน้าจอเด้อครับพี่น้องแคปหน้าจอไผบ่ทันก็กดกลางคลิปเลยครับน้องกดตรงกลางของคลิปนะครับพี่น้องมันก็สิหยุดแล้วก็พี่น้องก็สิได้กดติดตามหรือว่ากดแคปหน้าจอเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนขอนแก่นค่ะนำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าสำหรับหุ้นนอยรวมนะครับงวดประจำวันที่ 17 เดือน 5 นะครับพ.ศ. 2567 นะครับ สำหรับ FC ที่เข้ามาแล้วนะครับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง FC ทางช่องก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปนำกันนะครับสำหรับหุ้นนอยรวมงวดประจำวันที่ 16 นะครับก็ขอให้หุ้นนอยรวมของเฮาเฮงๆปังๆคือเก่าเนาะครับเนาะสำหรับ FC ที่เดินทางนะครับพี่น้อง FC ที่เดินทางไกลก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับพี่น้องขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับเด้อครับ ขอให้เฮงๆปังๆทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นก็ฝากพี่ต้อนน้องแต่เพียงตัวนี้นะครับพ้อกันใหม่เด้อครับพี่หน้าคลิปหน้านะครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เซียนขอนแก่นค่ะ สิขอลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ